สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์สุขภาพและกีฬาเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ วันนี้จะมีโครงการเทศบาลเมืองพัทลุงเป็นโครงการที่เทศบาลพบประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองนะครับ ถ้าท่านสนใจตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับฟังคลิปนี้แล้วก็มาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับเรามีสินค้าที่ราคาถูกด้วยสินค้าจากชุมชนจากวิสาหกิจชุมชนนะครับจะมีพิธีเปิดก็เวลา เก้านาฬิกาสำหรับวันนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านจะมาเปิดเป็นทางการขอเรียนเชิญท่านที่รับฟังคลิปนี้แล้วยังไม่สายครับมาเลยครับ ที่ศูนย์สุขภาพ และกีฬาเทศบาลเมืองพัทลุง อยู่ที่ถนนผดุงดอนยอนั่นเองครับ ครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีค่ะ